ขออนุญาตถามค่ะ
ให้โอกาส
ในบทบัญญัติ กำหนดไว้ว่าพระ ห้ามนอนฟูกนอนอะไรณปัจจุบันเนี่ยยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปพระมีการนอนที่นอนที่มันสูงแล้วก็นอนแอร์มีตู้เย็นมีทีวีตรงนี้ถือว่าผิดศีลไหมคะ แล้วก็เห็นซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยอีกค่ะ
อ่า หลายกระทงเลยว่ะหลายประเด็นเลยว่ะเอาที่นอนก่อน ที่นอนที่พระองค์ห้ามนี่คือจุดมุ่งหมายคือ ไม่ให้ไม่ให้สบายเกินไปถ้าที่นอนนุ่มสบายจะไม่อยากตื่นทำความเพียร ดังนั้นพระคุณเจ้าก็ต้องดูไปส่วนองค์แล้วล่ะว่าติดสบายไหม หรือถ้าไม่นอนผู้นอนถ้านอนไม่ตื่นก็ถือว่าเป็นคนขี้เศร้าก็ไม่ถูกเจตนาที่ไม่ให้มีก็คือว่าไม่ให้สบายเกินไป ฆราวาสเขาจะตำหนิตีต้องได้ให้อยู่สมถะพอเพียงเป็นแบบอย่างในส่วนของแอร์นี่มันร้อนมากมันควรจำเป็นที่จะต้องมีถ้ามีได้แล้วไม่เดือดร้อนโยมก็เห็นใจตัวเองไม่ติดในแอร์คือพระให้พิจารณาในการใช้ โยมก็จะหยิบยื่นสิ่งใดให้ก็รับมาแต่จะควบคุมพระในการใช้มากกว่า ดังนั้นเกี่ยวกับที่นอน จุดมุ่งหมายคือไม่ให้ติดสบายให้มีความตื่นอยู่เสมอแต่ถ้าเรา นอนไม่นิ่มมันก็จะรู้สึกตื่นอยู่เรื่อยๆก็ทำความเพียรไม่ให้ขี้เศร้าส่วนแอร์ก็น่าจะเป็นเรื่องของอากาศร้อนพิจารณาได้ตามสมควรต้อนรับแขกพระผู้ใหญ่แต่ไม่ให้อยู่แช่ประจำค่าน้ำค่าไฟหลั่งไหลขึ้นมาก็ไม่ใช่นะไม่ให้สุขสบาย ส่วนลอตเตอรี่นี้ผิด <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนหนึ่งขายคนหนึ่งซื้อถ้าอาจารย์รู้ไปบอกคนนี้ก็ปล้นคนนี้มาให้คนนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ที่ ออกจากตรงนี้แล้วพระคุณเจ้าน่าจะเพียรด้วยพระธรรมแล้วก็เดินตามทางเขาไปแต่ก็มีนัยยะอยู่ว่า บนดินกับใต้ดิน อาจารย์ก็พยายามถามอยู่ลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นบนดินที่ถูกกฎหมายใช่ไหม ทางโลกเราเนี่ยน่าจะพอได้อยู่ถ้าไม่มัวเมาถ้าไม่ลุ่มหลงถ้าไม่ยึดมั่น ในส่วนทางธรรมยังไงพระอาจารย์ว่าก็มิควร มันควรจะเพียรในทางธรรมที่งดงาม ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วโยมก็มาส่งเสริมเองเทวดาก็จะนำพามาไม่ขาดเหลือหรอกไม่จำเป็นต้องไปไปวิ่งซื้อแบบนั้นเหมือนฆราวาส คือพระนี่ถือศีลหลายอย่างหนึ่งโลกวัชชะทางโลกลอตเตอรี่นี่มันเป็นทางโลกแอร์นี่เป็นทางโลกไม่มีในในวินัยพระก็ต้องต้องถือสองปณติวัชชะสองร้อยยี่สิบเจ็ดมาในปาติโมกข์สาม อินทรีย์สังวรศีลภิกษุต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจใช้แอร์ก็สำรวมกายไงเอาแค่พอดีอันที่สี่จุลศีล คือศีลเล็กๆอันที่ห้า มัชฌิมศีลศีลกลางๆอันที่หกมหาศีลและข้อที่เจ็ดอภิสมาจารคือ นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี่เป็นเรื่องของควรไม่ควรในเป็นงานนิมนต์ในกิริยาอาการอะไรพวกนี้ต้องดูสังคมดูความงามไม่ใช่ไม่สนใจใครเลยไม่ได้ ดังนั้นเป็นพระนี่ยากนะศีลเจ็ดอย่างที่ควบคุมอยู่ถ้าท่านใดพระคุณเจ้าองค์ใดปฏิบัติได้มันจะงดงามในในสายหูสายตาของเราหรอกครูบาอาจารย์ก็จะรู้กันแต่ก็เป็นปุถุชนมาบวชมันควบคุมกันไม่ได้ บางทีพระบอกกันไม่ได้ บอกไปก็โมโหก็มีโทสะเกิดขึ้น ดังนั้น ถ้าเราทำหยาบอยู่ในทางโลกมันก็อาจจะพออยู่ได้ ถ้าไม่ในในทางธรรมหรือเป็นผู้นำที่งดงามอย่างเรา เราไปทำหยาบมันจะน่าเกลียดกว่าคนที่เขาทำ อยู่ปกติ ดังนั้นก็ให้รักษาสภาวะของตนเองให้งดงามนะ ขอฝากเอาไว้เข้าใจเนาะ
ค่ะ
อนุโมทนา